ปัญหาน้องแป้งคือเรื่องอะไรคะ
ปากมันเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าไปฉีดฟิลเลอร์มา ตอนนั้นไปเติมเพราะว่าอยากให้ปากมันดูกระจับอะค่ะ เติมมาสองรอบค่ะ
อ๋อเติมแล้วมันเป็นไงบ้าง
รอบแรกเติมมาก็ไม่ได้ทรงที่ต้องการนะคะ ก็เลยไปเติมมาอีกรอบหนึ่ง รอบสองก็ไม่ได้ทรงที่ต้องการนะคะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจจากฟิลเลอร์เป็นการตัดล่ะครับ
คือปากมันเป็นทรงไม่สวยอะค่ะ เวลายิ้มแล้วมันก็ไม่สวย หน้ามันก็ยังดูดุเหมือนเดิมอะค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วคือจริงๆปากของหนูโดยภาพรวมน้องแป้งไม่ใช่คนปากหนาด้วยนะครับ
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เข้าใจ ค่ะ
งานของหมอน่าจะเป็นการเก็บทรงซะมากกว่าเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับโอเคสักครู่นะครับจุดที่ต้องเผื่อใจนิดนึงก็คือเรื่องความตุยเนาะคือความตุยเนี่ยคือถ้ามันเป็นจากฟิลเลอร์จริงๆเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะแบบเก็บได้เนี่ยมันก็น่าจะน้อยลงนิดนึงถ้าเกิดว่ามันเป็นจากเนื้อปากเราด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไหร่ของจริงเนี่ยจะไม่ได้บางเท่ารูปที่วาดนะครับเนาะมันจะเป็นเหมือนการเก็บทรงให้แล้วก็มุมปากจะไม่ได้ยกยิ้มแบบนี้นะโอเคไหมจ้าน้องแป้ง
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคไปลุยกัน
ชัดเจนนี่แหละรักที่พร้อมเป็นใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่ว่างเปล่า ที่เหงามันเงาที่เบลอเบลอ ชัดเจนนี่แหละรักที่โตเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความ